ค่ะ มื้อนี้แม่ปานอนุญาตขอเว้าภาษาเจ้าของเด้อค่ะ แม่ปานจะมาพามาแกงเห็ด แกงเห็ดฟาง แต่มื้อนี้แม่ปานเอาดอกบานมันมา เป็นดอกบานบ่ใส่ดอกตูมก็มีบวบ มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เม็ดแมงลัก หรือผักอีตูบ้านเฮาเด้อค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมเด้อค่ะมื้อเนี่ยเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปลงมือตำพริกกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นแล้วเฮาก็ใส่พริกก่อน ใส่พริกใส่กระเทียมเด้อค่ะ แล้วก็ตำ ขอเวลาตำสักแป๊บ ค่ะ แม่ปานก็ตำเสร็จแล้วค่ะ แกงแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ บ่อิหยังมากมายค่ะ ง่ายๆแบบบ้านๆ เดี๋ยวไปตั้งหม้อกันเลยค่ะ ตั้งหม้อกันเลยเนาะค่ะ ติดแก๊สเลยค่ะ ติดแก๊สเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันว่าน้ำเดือดจะได้เอาเกลือใส่ค่ะ ค่ะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือลงไป
คือสิบสองเลยครับผม
ใส่เกลือเลยค่ะ ใส่ แล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ได้หลายเขาจะได้หอม เอาใบมะกรูดลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ใบมะกรูดก็ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็พริกค่ะ ใส่พริกลงไปเลย
บอกมันน้ำเดือดมันนับ
ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สองทัพพีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวด้วยค่ะ แล้วแต่ตามแต่ชอบด้วยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ ตามด้วยเห็ด เอาเห็ดฟางใส่เลย เห็ดแบบบ้านๆเท่านี้แหละค่ะ แซ่บดี เห็ดบานดอกใหญ่พร้อม แม่ปานซื้อมามื้อเนี่ย ซื้อมาสองถุงได้บักอย่างหลายเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งใหม่อีกเด้อค่ะ ค่ะพอเห็ดเริ่มจะสุกแล้ว เฮาก็เอาบวบลงค่ะ ใส่บวบบวบกลมเด้อค่ะ บวบบ้านเฮานี่แหละค่ะ บ่แม่นบวบเหลี่ยม บวบกลมบวบหอม ใส่น้ำมื้อนี้บ่มีฟักทองใส่ ใส่แต่บวบอย่างเดียวค่ะ แล้วก็รออีกสักพักค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันว่าเขาสุกยัง ซิมก่อนเด้อค่ะ เอาฟองออกก่อน พอมีฟองเราก็ตักออก ชิมมึงก่อนเด้อค่ะ นัวแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว แล้วเราก็ตามด้วย ผักอีตูเลย ใส่ผักอีตูหลายๆแม่ปานมาก ใส่หลายก็หอมหลายแซ่บ ใส่หลายๆเขาเขาเฮ็ดให้หอม แซ่บพร้อม หม้อบักใหญ่เลยค่ะ กินแลงมื้อนี้ คือแกงเห็ดนี่ล่ะค่ะ ค่ะเราก็มาปิดแก๊สเลยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟเลย ใส่ชามใบใหญ่ๆเลย มาเนี่ย ตักเลยค่ะ โอ้ ควนห่วยๆเลยค่ะ เป็นตาแซ่บคัก ตักเลยค่ะ ตักใส่ชามใหญ่ๆเลย หอมห่วยๆค่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ ให้แม่น้องผักบุ้งนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ